ง่วงแล้วคราวเนี้ย
แม่งจะง่วงเลยหน้าตาบึ้ง
ช่วยยังไงวะ อ๋อเจอละ
แล้วกูโดนยิงแล้ว
ห้องนอน ห้องนอนจะเอาห้องนอนนะห้องนอนอยู่ไหน
เอาตัวไฟฟ้าก่อนแล้วตอนนี้
นินจานินจานินจา
ไอ้นี่ก็ดินจาดินจาตลอดกูวิ่งนะ
เย็ด
เอาไฟฟ้าอยู่ข้างนอกตั้งตีนเถอะ
พี่ ไม่เจอช่วยด้วย
มึงมาช่วยกูก่อนกูไม่เปิดไฟแล้ว
ปั๊มนินจานินจา
เข้าดาวแล้ว
วิ่งละวิ่งละ
ตายถูกไล่ยิงหลังกระสุนกัด
ระวังระวัง
กูเพิ่ง
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เคยเห็นครับกระสุนกระสุนกัน
ครับ
ฮะ
ครับ
เอ้า ไอ
ช่วยก่อน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบอกแล้ว
วิ่งมา
ครบแปดวิ
ไอไอโฟมึงไปช่วยก่อนดิ
พี่โฟ
ไหนอะ
เร็ว
เร็ว
ตายแน่
ไปช่วยก่อนวิ่งก่อนเอาเอากำแพงต้าน
ตายครับ
ไหนวะ
เอากำแพงต้านเรียบร้อยเลย
เฮ้ยไม่มีป้อมปืนให้แล้วนะคราวเนี้ย
สามสองหนึ่งลาก่อนบ๊ายบายอุ้ย
เอาไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยตายเลย
กูวิ่งก่อนละ เฮ้ยไปป้ายเดี๋ยวเจอกัน
ผม
ทางช้างเผือกเว้ย
ไอ้เกาะเป็นที่ผม
ไปแล้วสองคนไอ้มดวิ่งวิ่งวิ่งมา วิ่งวิ่งมาข้างล่างก่อนเร็ววิ่งมาข้างล่างก่อน
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว
กูจะไปบูตอนไหนมึงบอกให้มาข้างล่างก่อนเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
ล้าง
ตอนนี้อยู่ข้างล่างเอาตัวรอดคนเดียวตอนนี้
แป๊บนึงกูโดนในนี่ อยู่
ที่เดี๋ยวรอเกิดอยู่ตอนนี้
อืมโดนไหมเนี่ย
เออใครมีตัวประกันบ้างวะจะได้นี่เว้ย
โอ้โอ้โอ้
ตาย
fuck you guys
ไปบ้าแล้วเจอกันนะฮะ โชคดีมีชัย
โชคดี
จะตายกันหมดแล้วเหรอตีเลยบอกแล้วมึงอย่าไปดูบาร์บี้บ่อยไอ้นี่ก็ดูเป็นเทนไอ้คนแม่งก็ไปหาจะรู้นั่นตีเลย กูโดนยิงแล้วอย่า
พี่ทำไมเอามาปล้นทั้งที่ทำไมไม่มีนักข่าวเลยอะผมอยากออกทีวี
โอ้นักข่าว มันก็ไปนี่ตบตำรวจตบหัวตำรวจอ่ะ
ครับ
นักข่าวมาเลย
จะออกทีวีจะออกทีวี
ห่าเลย อยู่ให้กูอยู่เดียวกูเหงาดิตั้งตีเลยใครอยู่ใครเหลือกี่วิเนี่ย
ก็พี่ไม่ให้ผมออกทีวีนี่
กูแย่แล้ว กูแย่แล้ว พระเอกจะตายยันตีนช่วยกันด้วย ไอ้ตำรวจมา
ให้ตายตอน
ตำรวจมา
ให้ตายตอนจบ
พระเอกพระเอกมักจะไม่ตายครับ
ใครใคร
พระเอกมักจะมาตอนหลัง
จริงดิ พระเอกเหรอวะพระเอกเอวีนี่เองโอ้
แข็งแรง
ๆเออ
พระเอกเอวีช่วยกันด้วยพระเอก
ถ้าพี่คอปตายก็ไม่ใช่พี่เขาก็ไม่ใช่พระเอกโอเย
แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ ฮัลโหลเหรอ
ฮัลโหล <laughs> ลาว ลาวไปเบย
เก็บกระสุนก็เก็บกระสุนก็
ยิงแม่งเลยครับ
ตอนนี้มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้แม่งปลาปลาไข่เออปลาระเบิดไก่อยู่เนี่ย ว่าแล้วมาอีกแล้วไอ้ห่าเนย
พอแม่งขายไก่
ไอ้สัตว์วิ่งแล้วมึง
ไม่ทันครับไม่ทัน
เฮ้ยใครเลยกี่วีเนี่ย
ไม่ทันเว้ย
โอ้โห
เหลืออีกสองนาทีเลยครับ
เหลือหนึ่งนาทีครับ
อีกหนึ่งนาทีสิบหกพี่ต้านให้ได้นะ
มึงไม่ ไม่ไหวกูยิงคนเดียวเนี่ย
สองสองนาทีเหมือนสองชาติอะครับเกมเนี้ย
พี่ต้านให้ได้นะอีกประมาณนาทีหนึ่ง
สู้ต่อไป ต่อ โฟมึงเล่นกากมากเลยนะ
ฮะเอ้ยเลยไม่เหลืออยู่คนเดียวเนี่ยนะ
กาก กากที่ไหนกูได้ที่หนึ่ง
มันน่าจะมีมันมันน่าจะมีที่ปั๊มหัวนมเนอะ เหมือน Left four Dead อะ
หุย พี่โฟแม่งแทนที่จะมาช่วยมี่ก่อนแม่งเดินเลยเฉยอะ
เดินเลยเดินเบอร์เลย
โฟ
ว่า
ทำไมไม่ช่วยก่อน
มองไม่เห็นปาระเบิดพัด
อีกครึ่งนาทีพี่
ครึ่งนาทีเหรอ เออเยี่ยม
อืมอีกยี่แปดวิ
หันไปดูทีวีด้านหลังก่อนก็ได้นะพี่
มึงไม่สงสารกูบ้าง
ดูแม่งก็ตาย ว่าแล้วยังไม่ทันหันแม่งตายแล้ว
ยังกู แอบอยู่หลังตู้ลูกตู้เหล้าอยู่เนี่ย ไปดูมีทีวีเปิดเบนเคดูด้วย
มาแล้วพี่
หน้าข้างๆมึงอ่ะยิงดิ
ตาเป็นหัวไหมวะ
ยิงสิ
โต๊ะโต๊ะโต๊ะสนุกอ่ะ
เนี่ยมาแล้ว
เก้าวิแปด
ไฟฟ้า
เจ็ด
เร็วกระสุน
หก
มาแล้ว
หมดแล้วกระสุนหมดแล้วเออ
ห้า สี่
ใครก็ได้มีกระสุนไหม
หนึ่ง
กูเกิด
มาแล้ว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 
ใครก็ได้มีกระสุนไหมเออเยี่ยมกระสุนก็ตอนนี้ เอา
ผมมาแล้วผมมา
เฮ้ยช่วยด้วย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอาไปแล้ว
ใคร
เยี่ยม
มาผมตั้งให้
เลยดิม
โอ้ ไม่นานเลย อุชาปาอุชาปา
นอนแล้วเหรอ
พี่ผมง่วงนอนอ่ะ
โอ้ เพิ่งง่วงดิ
ไปนอนที่บ้านนะ
ให้เราจะรอโฟก่อนหรือว่าไปไปกดสวิตช์ก่อน อ่าได้ไปกดสวิตช์ก่อนไปกระสุนเหลือน้อยแล้วแต่เนี้ยไปหากระสุน
ไปกดก่อนเลย
ไม่ไหวแล้วผมวิ่งแล้ว
จริง
เดี๋ยวผมก็เกิดแล้วเนี่ยอีกยี่สิบวิเนี่ย
ตำรวจอยู่หลัง
รอผมทำไม ใครให้รอ
คนมันน่ารักอะ
ผมจะเป็นฮีโร่โต
เฮ้ยระวัง
ฮีโร่จะตายเร็ว
ไอ้มนุษย์ต่างดาวเนี่ย
ขอไปว่ายน้ำก่อนไม่ได้
ไอ้เอาไอ้เอาปืนระเบิดยิงดิเนี่ยได้ ไปเลย
ผมจะถึงสวิตแล้ว
ได้ได้ละ
พี่เรากันหน่อย
อุ้ยโดนลูกซองเป่า
เอาวิ่งเลยสวิต
ไอ้อยู่รวมอยู่รวมกลุ่มกันก่อนเดี๋ยวตายเออกดสวิตช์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  เออเยี่ยม ใครโดนช็อตวะ
โอเคเกิดแล้วครับ
เออ
ช่วยช่วย เฮ้ยลงข้างล่างก่อน เกือบตายแม่งเลย
โอ้โหไม่แน่จริงเลยอย่างที่ว่ายน้ำร้อนเลย
เฮ้ยลงมาข้างล่างก่อนเร็วมารวมตัวกันก่อน ถ้ามึงแยกนี้ก็ตายดีทั้งตีน มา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 ตามคำสั่งพระเอกหน่อย อ่ะพะโลก็ได้ยอมไปพะโลไอ้นี่ก็ยอมเป็นพระเอกเอวีไป
บาร์บี้สนุกจัง
พระเอกเอวี ว้าวอ่ะ
ไปดูบาร์บี้ดูบาร์บี้ก่อน
แมวแม่งนอนยาก
เอวีย่อมาจาก Avenger ครับพระเอก The Avenger
พระเอกหนังโป๊ติดง่ายๆเลย
เปล่า ต้อง เอาเว้นเอาเว้นเซเว่นโฟโอ้โหคิดได้ไง
เซเว่นโฟ เฮ้ย
รู้จักปะเนี่ย
เฮ้ยใครใช้ Windows เซเว่นบ้าง
ไม่รู้จักครับ
ที่ ต้องไปต่อ
อ๋อสงสัยเข้าเข้าเซเว่น
ผมครับ
ผมครับ
ผม
บ่อยแน่เลย ใครใช้ Windows เองมันอ่ะ ไข่แตกเลยที่บ้าน
ไม่มีครับแต่ไข่แตก
ที่บ้านไม่มีไก่ร้องอย่างนี้คือ ไอเนี่ยที่บ้านมึงมีดู
อู้อู้ว้า ไปแล้ว
พระเอกมาแล้วพระเอก
เวกเอวีไม่ยอมวางแล้วตีนานเรียบร้อยช่วยก่อนช่วยก่อน บอกแล้วอย่านอนบ่อยดูตาดูตุ๊กตาตาพี่เป็นไงล่ะ ด้านล่างเลย
ตายหาย
ไอ้
เฮ้ยเอเคเหลือสามนัดทำไงดีเนี่ย
สุดดิไอ้นี่ได้สั่ง
ไอ้
เอา
เอือหล่นอีก
ไอ้
เอ้า
แล้ว
ฟีนิกซ์ ไอ้ไอ้เอิร์ธ
ไม่ไปดาว
ก็ผมง่วงพี่ไม่รู้เหรอ
บอกอย่าออกไป
อืออืออือ
ออกไปเป็นไงล่ะ
อือ
สนุกดีแต่คนมันเยอะด้วย
สนุกดี
ช่วยก่อนช่วยก่อนไอ้กูช่วยอยู่
โอ้โห
วงการ
ตอนนี้คน มามาแล้ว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 
นี่บ้านคนหรือรังต่อไอ้เหี้ยมาเป็นชุดเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว กูช่วยแล้วกูวิ่งกลับเลยตอนเนี้ยไม่สนแล้วตอนนี้ต้องเอาตัวรอดก่อน
โอ้ ย
ยิงยิงยิง เลือดกระเลือดสาดกระตากสักกระจาย
ระวังระวังตัวให้ด้วย ไอ้ตอนนี้เจาะเครื่องเสียงวะ
บอกแล้วคราวนี้เอาเอาสายยางยัดเข้าไป
มึงเอาสายยางยัดไปเพื่ออะไรวะ
จะวางป้อมปืนแล้วนะ
วางเออวางข้างนอกอ่ะตรงบันไดอ่ะตรงบันไดอ่ะเดี๋ยวมันมา
ว่ายน้ำเลยใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยวางเนี่ยตอนจะหนี
โอ้
กระสุนหมดแล้วตอนนี้
เกมนี้ดีเนาะสอนให้เด็กเป็น
เออมันแล้วแต่คนแล้วแต่คนคิดเว้ย
กล้องหมด
มันอยู่ที่คนเราคิดเว้ยเกมไม่ผิดแต่แต่คนเล่นอะผิด กูจะคิดยังไงแค่นั้นแหละ เฮ้ยตัวโล่อะ
แล้วผมจะฆ่าอีเวน
ตีตีเอาตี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 
ผมว่างกระเป๋ากระสุนแล้วนะ
ต้องตีเป็นกระสุน
ผมตั้งกระเป๋า
วิ่ง
เออเอาสุดไปก่อน
กระสุนแล้วนะ
เยี่ยม กระสุนหัวตอนนี้หมดแล้ว อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโต๊ะโต๊ะโต๊ะว่าวอ่ะโต๊ะว่าวอ่ะ
เอากระสุนมา
โอ้ยระวังเอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมาระวังระวังเอเลี่ยนมา ไอ้ผมมอสระวัง
ห้องขายไก่เหรอ
เฮ้ย แดงอ้าว
อ้าวเว้ยเลย
ดาวไอ้เอิร์ธมึงเอวเนี่ย ไข่ดาว
เอ้ยไข่ดาวอะไรไข่ดาวนะ
ไข่ดาว ไอ้ดิ กูอยากเปลี่ยนเป็นไข่ที่ไข่เจียวได้แหละตอนนี้
เลือดแดงแล้วอะ
ทีมผมตกอ่ะ
เฮ้ยช่วย วิ่งเข้าไปช่วยดิ
เออคนเลือดเยอะไปดิ ไปไปช่วยละ
เรียบร้อยแล้ว เ
ผมเลือดเยอะนะดูดิ
เยอะตรงไหนวะ หมดหลอดเลย
หมดปลอกเลย
ตบเอาตบตบตบเอาแค่ตบเดียวตบตบไม่ต้องยิงไม่ต้อง
เฮ้ยโล่โล่โล่
ไหนโลโลอยู่ไหน ตายแล้วเหรอ เฮ้ยเตียงนอนกำลังง่วงเลย
ระวังระวังระวัง ระวังตัวให้ด้วยระวังตัว
ผมนอนอยู่อย่ามากวนได้ว่าเสียงมันดัง
นอนไม่หลับแบบพี่
เอื้อ
โอ้ยเลิกกวนได้แล้วคนจะนอน
เอื้อ ภาพ
ช่วยอยู่
ไปเปิดใส่ยางอย่างเงี้ยทีนี้ เอ้าใครดาว
กูหลับเลยอะ
พี่คราวหลังก็อย่ามากวนผมนอน
หลับ
มึง
เดี๋ยว
ควรจะนอน มึงดูตำรวจก่อนดิมึงอยากเข้าคุกก่อนใช่ไหม ฮะมึงอยากไปฮ่องกงก่อนใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ฮ่องกงนะเว้ย
ฮ่องกง
คนจะนอนเสียงมันดังอะปืนอะ
ก็ไปใส่ปืนจุ้งดิตีไอ้
ฮ่องกง
เอาเดี๋ยวเรื่องสิบเอ็ดอีกแล้ว
ฮะ เอา ใส่ยางไม่แตก
โอ้แม่งปิดน้ำอีกแล้ว
น้ำแตกน้ำแตกแล้วน้ำแตก
จำได้เมื่อกี้เพิ่งเรื่องสิบ
ไปเปิดน้ำก่อนเร็วเดี๋ยวน้ำแตก
อุ้ยอู้อู้ต้องหลบต้องหลบ
เออมันต้องลงสิตอนหนึ่ง
ต้องหลบ
ลงแขกตำรวจ
เปิดน้ำแล้วผมจะว่ายน้ำแล้วมันจะได้หายเหนื่อย
ไอ้พวกไอ้พวกเองยิงไปก่อน
น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวผมระวังให้
นินจามานินจามา เออนินจา
เฮ้ยเย็นแม่งวาร์ปด้วยด้วยนินจา
ไอ้วิ่งกลับวิ่งกลับบ้านก่อนเร็วไปรวมตัวก่อนรวมตัวก่อนอย่ามันมาอีก
จัง
จะนอน
ไปรวมตัวก่อนจะอาบแดดตรงนี้วิ่งก่อนเอาจริงจังให้ได้ก่อนเร็ว
จะนอนอาบแดด อาบแดด
เข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
ระวังหลังให้แล้วกัน
พี่ขัดความ
เผื่อมัน
เฮ้ยเกือบตายแล้วทีมแค่ต้องทำงานเป็นทีมต้องมีคนสั่งต้องมีอะไรด้วย
จริงๆเลย
ใช้หมดแล้ว
เอาแล้วกระเป๋ากระสุนผมหายไปไหนหรอ
ระวังตัวด้วย
มาใช้ลูกซองแทนก็ได้
ตอนนี้ใช้แต่เป็นคนอย่างเดียวเลย
อันนี้อันนี้ลูกซองมา
เฮ้ยยิงมาไม่รู้ยิงมาอย่างไหน
เอาเฮ้ยมันไม่นอน
นี่ลูกซองหรือว่าอะไรอ่ะ
ตบด้วยอีเลย
ไปเปิดน้ำอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยระวังมนุษย์ต่างดาวจะลุมไหมจะลุมไหมอ่ะลุมเลยลงแขกเลยลงแขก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 เออมันนอนมันนอนแล้วลงแขกลงแขก
อ๋อ ไหน
ใส่ยางทำไมเปิดมันไม่ติดอะพี่วะเออไปกลับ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 
ว่ายน้ำน้ำมาแล้ว
น้ำมาก็เอาถุงยังชีพไป
มันมาแล้วครับ นี่
น้ำ
นี่นี่
น้ำรถ
มี
ต้อง
ห้า
แบ็คด้วย
หลอก
พันเอาไป
อย่าลืม
ตั้งกระเดวกระเดวอยู่อย่างเงี้ยให้ช่วยไหม
ไอ้กระสุนเหลือนัดหนึ่งจะยิงใครตายวะเนี่ย
ตายดิ เราเองตายเฮ้ยเวลเปลี่ยนแล้วเย้
ยิงหัวดิ
ยังไง
โอ้โห
แรงว่า
เวลยี่สิบหกครับ
กระสุนหมด เลือดเจ็ดหกแล้วครับ
เวลสิบเอ็ดแล้ว
เออเห็นมันมี ดี แอล ซี หน้ากากใหม่อยากได้เหมือนกัน ตอนนี้มีมีหน้ากากต้องสี่อันแล้วไม่ต้องนะตี โอ้ยเยอะเลยไอ้ห่านวิ่งก่อน เปิดก๊อกน้ำเปิดก๊อกน้ำ
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวไปเปิดก๊อก
มนุษย์ต่าง
อืม
น้ำก่อนเดี๋ยวให้เฮ้ยมนุษย์ต่างดาวเนี้ยโอ้โห
ดาว
อืม
มาอย่างงี้ไงวะมนุษย์ต่างดาว
ใช่
อืม
ระวังตัวด้วย
อืม
เฮ้ยตายตายอื้อหือ
ดาวอีกแล้ว ไอเมียคนเดียวอ่ะ
ใครดาว
เดี๋ยวเปิดก๊อกน้ำก่อน
ช่วยอยู่
เปิดเองเปิดได้แล้วไปกลับกลับวิ่งก่อนวิ่งเข้าบ้านเร็วหาที่กบดานก่อน
เดี๋ยวผมเปิดให้
โอ้ย
เออวิ่งก่อนไม่ต้องยิงวิ่งก่อนใครจะยิงก็ยิงกูวิ่งก่อนละ ไอ้โง่ดับแล้ว อ้าว
เฮ้ยรอด
บอกว่าอย่านอน
เพื่อ ไหนว่าให้วิ่งก่อนไง
เป็นไงล่ะ
อู้
โอ้ย
อู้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 
นอนเลย
sniper sniper ดาวดาว
เมียเมียกลับก่อนเมียกลับก่อนปล่อยปล่อยให้หลีกปล่อย เอาบังสายไก่
พี่มดสองคนนี้ดาวเราไม่ต้องไปช่วยหรอกมันทิ้งเรา
เราจะไปให้ไปยังไงแล้ว
เฮ้ย
ดูสถานการณ์ก่อนที่บอกว่าอย่า
กำลังวิ่งอ้อมไป
ให้ ให้รีบให้รีบวิ่งขึ้นมาก่อน
วิ่งฝ่ามาดิสอิสปาตาเลย
โอ้โหมันแค่ทางดาวไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีตำรวจมาช่วยกูด้วยเว้ย
ตั้มตั้งเลยดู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 
ช่วยซ้ำ
ไอเมียเข้าบ้านก่อนร้อยร้อยคนอื่นเกิดนั่นแหละ
ไป
ตายแล้ว
แล้วกะหรี่คนนั้นไปไหนแล้ววะอยู่ในห้องน้ำ
บอกแล้วแม่งไม่ธรรมดา
กูฆ่าแล้วครับ
แม่งเป็น ไอเมียไอไอโค้ดแม่งเป็นรถไงฆ่าผู้หญิงตายเลย
เฮ้ยตัวโล่
ตกตกอย่าโดดลอยหลังให้ โอ้โหบางไข่ไก่อะ มองไม่เห็นเลย ไอเมียไป ไอเมียไปดูประตูนู้นหน่อยเออเดี๋ยวไปดูประตูประตูนี้ให้ แยกๆกันแยกๆกัน
เดี๋ยวพวกคุณนะครับ
ไอเมียระวังด้วยเดี๋ยวจะดาวแล้วเมีย ไอเมียจะดาว
ดาวเลยดาวเลย
ไปเปิดกล่องน้ำเนี้ยโอ้โหอะไรวะ มันไม่แรงพอไงวะตู้เซฟมันระเบิดอ่ะ กระสุนจะหมดแล้ว
พี่ผมเจอเอเลี่ยนด้วยแหละ
ไหนอยู่ช่วยปะ
เฮ้ยเอเลี่ยนมา
ไหนไหนไหน ไหนอยู่ข้างบนใช่ปะ โอ้โหเต็มเลย
เลี้ยวซ้ายไปเจอเลย
นี่ไงไม่มาข้างหลังมาข้างหลัง
เลยเลยพี่เลย
ไม่มาข้างหลังวะ
eliminated.
เอเคเจ็ดสี่นี่เวลถึงเวลอะไรถึงได้อะ
เฮ้ย
แต่เพื่อเจ็ดสิบ
ฮะ
เพื่อเจ็ดสิบ
เออปืนแรงด้วย
เจ็ดสิบ
ดี แอล ซี ครับ
ให้ตายเถอะ
ตอนนี้ใช้อูซี่อยู่ตอนนี้
กูเพิ่งเวลยี่สิบหก
อูซี่ก็แรงนะเว้ยมันยิงเร็ว
สองนาทีพี่เดี๋ยวจะออกไปดิสอีสปาตา
สี่สิบ
ยูซีเวลอะไร
เฮ้ยเพิ่ง เฮ้ยตอนนี้กูเวลเท่าไหร่วะ
สี่สิบ
จำเวลตัวเองไม่ได้
พี่เวลหกเอ็ด
หกเอ็ดใช่ป่ะเออประมาณหกสิบอะเวลหกสิบอะได้
หกเอ็ดพี่
แล้วมาแล้วแล้ว
อ๋อ
กระสุนหมด
ว่ากรณีที่ดีอย่าใช้ลูกซองเลยถ้าใช้ลูกซองต้องต้องใช้ใกล้ๆพอมันอยู่ไกลๆต้องใช้พวกปืนกล ถอยกันถอยกัน
รีโหลดจากเน็ตแวนเชอร์
เออแม่งรอ
เฮ้ยเกียร์ทีเกิดนะ
รอเกือบชั่วโมงแล้วไงฮะ รอเกือบชั่วโมงแล้วมั้งต้องตัดอีกนะ ขนาดคิริฟอร์มันยังตัดเลยสิเนี่ย สนใจเปล่าคิริฟอร์คุณสมมติ
อีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวผมออกไปช่วย
อ้าวไม่ส่งไม่มีเงินเว้ย
ไม่มีตัวเกมส่งมาดิ
ตอนนี้กำลังผ่อน <laughs> อันนี้อยู่อะไรวะจำชื่อไม่ได้แล้ว กูลืมอีกแล้ว
แล้วแผ่นนี้
เออมินิมินิอะไร
มือ
iPad mini
ไอ้ไทม์ไทม์เลทอะไรไม่รู้จำได้
รอบที่สามแล้วนะ
เออแท็บเล็ต นั่นแหละ
แท็บเล็ต
สองพันบาท
แท็บเล็ต
เท่านั้น
สามสิบห้าวิ
ดูดู ดูไวไฟคนอื่นมาไม่ใครรู้เลย เครื่องสีชมพูด้วยนะหวานด้วยโธ
ไอแผ่นบ้านแกสิ
ทำเลย แถมเลย
อีกสามวิ
อีกยี่สิบวิพี่
เฮ้ยหมวกใครอะเต็มเลยนะหน้าใสมาก
สามสามสิบวิกูเกิด
อีกสิบห้าวิ อีกสิบวิ
เฮ้ยคนไม่เหลือเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเปิดก๊อกน้ำกันคนไม่อยู่เลยสักคนเลย
หมวกหมวกตำหลอย
ห้าวิ
เฮ้ยใคร ใครจะไหนมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างหลังอะ
เฮ้ยจึงจะเกิดแล้วกูวิ่งแล้วเปิดก๊อกน้ำเสร็จแล้ว
แล้ว
แต่
วิ่ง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 กลับวิ่งกลับบ้านเร็วเร็ว
โอ๊ยกระบ้าน จะนอนแล้ว
ในทำไมมันแม่นจังวะ
เอา
ก็
เร็วเร็วช่วยกันช่วยกันก่อน
กำ กูเกิดละ
ผมช่วยอยู่
เฮ้ย อย่าทำเพื่อนกูเพื่อนกูน่ารักอย่า โอ้ย
แป๊บเดี๋ยวกูไปเอาน้ำมากินก่อนหิวน้ำ
น้ำว่าพี่มี
เอ้า
น้ำในตู้เซฟเออไปกิน
เนี่ยนะไม่ต้องเซฟเนี่ยเต็มเลย
โอ้ย ลูกซองหาย น้ำรั่วน้ำรั่วยิงสายยาง เอานี่ไม่ใช่ตู้เย็นเหรอพี่
คิดได้ไงว่าตู้เย็น
โอเคครับ
ไอ้ระเบิดวางเออ
<laughs> บอกโคตร
ตอนนี้
เปิดลมระเบิด
ตู้เย็นเนี่ย
ผมรู้ว่ามัน
ลมระเบิด
เฮ้ยออกมาพี่
จะมีน้ำในนี้
ตุ้มโกโก้คันโอ้โห เฮ้ยเงินเงินโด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 เฮ้ยไม่ใช่เงินแท่งเหล็กนี่ว่ะ
ตู้เย็นเลย
โอเคได้แท่งเหล็กแล้วทำไงต่อ ทำไงต่อมึงเคย ไอเมียกับไอโฟมึงเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
ก้อนชีสก้อนชีส
เล่นจบเปล่า ยิง แล้วไงต่อวะ
จบ เดี๋ยวแป๊บนึงเก็บ
เอา เมีย
ผมไม่สนผมขอวิ่งออกเลย
ตอนนี้วิ่งหนีแล้ว
ไป
แล้ว
หนีเดี๋ยว
ไปไปแล้วนะบ๊ายบายไปเจอกันชาติหน้า
ไปแล้ววิ่งออกแล้ว
หลังเซเว่นเพจ
ชาติหน้าเจอกัน
อยากได้เป็นโดเอง
หลังเซเว่นปิด
เดี๋ยวคุยแล้วแล้วไปรอแล้วไปรอแล้วไปรอแล้ว
อินโดไข่
เฮ้ยมันมีอ๋อมันมีท่อ
โอ้ยค่อยตาสว่างขึ้นมาหน่อยแดกกาแฟ
มีท่อให้มัน
โอ้บะ
เร็ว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 
มันบอกว่า time to escape
การ
เสร็จยังเสร็จยังลงข้างล่างลงไปเลยลงไปเลย
เฮ้ยพี่โลข้างใต้อะดูดิ
เออ เยี่ยม
อู้เจ็บ
เขาท่อระบายน้ำอ่ะมึงอยู่ไหน
ไปทางไหนวะ
ลงหมดยัง ลงมาลงมาลงลงมา
กูอยู่ข้างบนเนี่ยอ๋อตรงเนี้ยเหรอ
เอออยู่กันหลังให้ไปไปไป เออโอ้ตัวแรงมาแล้ว ไอเนี่ยมึงเมื่อกี้มึงเพิ่งวางป้อมเหรอ เยี่ยมตรงนั้นดิ
กินกาแฟแป๊บ
เปิดประตูแล้วเปิดประตูปวดประตูแล้ว
เออ
มันเหม็นอย่างนี้วะ เอ้ยทำไมมันเหม็นอย่างนี้อ่ะ
เอาผมไล่
ห้องน้ำอ่ะ
ท่อน้ำอ่ะ
เปิด เปิดเปิดเปิด
ไอ้เหี้ย ขี้ไว้วะเนี่ย
เร็วเปิดวิ่งวิ่งวิ่งไอ้วิ่งแล้ว
กำลังอยู่
ยิงยิงยิงอัดยิงอัดยิงอัดยิง
เอ๊ะ
อัดเออผ่านแล้ว
เอวิ่ง
เอ เดี๋ยวค่อยตัด
โอ้ย
เหนื่อย
เล่นต่อ
ไปไปตัดคลิปเลยเรียบร้อยไป
โอ้ดูแมวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนไม่เอาไปดูแมวก่อน
เอเวลสิบสองแล้ว
โอ้ตอนนี้ไม่เคยกลัวอัดคลิปเท่าไหร่ก็โอ้ ความจำเยอะไม่เคยกลัว
ไปเล่นกันไปก่อนเล่นกันไปก่อนเลย
ใครจะสร้างห้อง เมียไปเนี่ย เออไอโฟ สร้างห้องไอไอ สร้างห้องดิเอาเลย
ว่า
เอาด่านเนื้อ
เฮ้ยสร้าง สร้าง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 ที่เล่นได้เฉพาะเพื่อนเดี๋ยวจอยตามเข้าไป
เอาด่านเนื้อเอาด่านเนื้อ ไข่เนื้อที่เราเล่นไม่ผ่านอ่ะ ที่เล่นระดับ hard อ่ะ เมื่อวานอ่ะ
ด่านวะ
อาบังคายถั่ว
เออ
อาบังคายถั่ว
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวโมพอไอ้ห่า
แป๊บนึง normal หรือ
hard มันก็
hard
ไม่เอาเดี๋ยวโมพอ
เอา overkill เลยไหม
แค่ hard มันก็หลับแล้วนะ จำไม่ได้เดี๋ยวเมื่อวานอ่ะ แค่นี้
เอ้ยมีฮาโลวีนด้วยไอ้เหี้ย
เร็วไปยัง ส่งมาส่งมา
อาบังคาย
เอา
เร็ว
ถั่ว
ต้องเลือก
เร็ว เออเอา
ชอบไอ้โล้นอ่ะเอาไอ้โล้น
เออโลนเอาไปเลยเร็ว แต่เขาลงไม่ได้ต้องส่งมาอีกรอบ
กด กดเข้าร่วมมาดิ
ไม่
อืมใช่
กดได้กดชิปกับ
ได้
ไม่
มันเอ
แท็บอะ
ได้พี่กดไม่ได้
ไปนะเว้ย
ไม่ได้ พี่ต้องเชื่อ
เออเมื่อกี้ก็กดไปไม่ได้ไม่ได้เชิญ
เนี่ย เอออิ่ม
ก็เมื่อกี้
อ้าวเฮียค้างเลยกำ
ให้กูสร้างห้องไหมล่ะ
พี่ผมเป็นเด็กพี่ต้องเชื่อเด็กนะ
อ่าใช่เลยใช่เลย
ผมสร้างเองก็ได้
แป๊บนึงเสร็จแล้วเนี่ย